สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้วันที่ 18 นะครับ 18 ธันวา 2562 นะครับ วันนี้มาเอาแกลบนะครับ มาทำปุ๋ยแบบหมูหลุมนะครับ กันอีกรอบหนึ่งนะครับ โรยทับต้นกล้วยนะครับ ที่ผมได้โรยทิ้งไว้เมื่อ 3-4 วันก่อนนะครับ ประมาณหลายต้นนะครับ ตอนนี้ขย้ำแหลกเกือบหมดแล้วนะครับ ครับ ก็เลยเอาแกลบมาเทอีกชั้นหนึ่งนะครับ เรียนรู้ไปพร้อมๆ กันนะครับพี่น้อง นะครับ เรียนรู้การทำหมูหลุมอย่างเดียวครับ เพื่อใช้ปุ๋ยนะครับ ในไร่นะครับ สนุกสนานกันไปนะครับ หน้าที่การงานเราก็มีแล้วนะครับ อย่างอื่นก็เรียนรู้ไปนะครับ ได้ปุ๋ยใส่ไร่นะครับ ได้ดูได้พักผ่อนนะครับ ล็อกนี้มุมเดิมครับ มุมเดิม ผมทำแค่ประมาณ 5 นะครับ 5 ตารางเมตรนะครับ เรียนรู้กันไปครับ ขย้ำตามธรรมชาติหมูนะครับ แล้วก็แถบก็ป้องกันการเปียกแฉะนะครับ แล้วก็ป้องกันแมลงวันนะครับ แมลงวันไข่ครับ เพราะว่าหมูเขาจะ คุ้ยนะครับ พลิกกองตลอดเวลานะครับ อันนี้เพิ่งเทใหม่นะครับ ก็เลยมีแมลงวันนะครับ แต่ว่าผมเตรียมกากถั่วเหลืองหมักยีสต์มาผสมอาหารไว้ให้อยู่นะครับ <coughs> เรียนรู้ไปพร้อมๆ กันครับพี่น้องครับ นะครับ ไม่มีใครเก่งครับ นอกจากการลงมือปฏิบัตินะครับ หมูมีอยู่หลายล็อกครับ มีทั้งหมดประมาณ ผมมีอยู่ประมาณ 10 กว่าล็อกนะครับ แต่ที่ทดลองทำก็มีล็อกนี้ครับ ล็อกนี้นะครับ ยุ่ยมาแล้วนะครับนะ ที่ผมเอาต้นกล้วยใส่นะครับ กินแล้วก็ขับถ่ายออกมานะครับ ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวนะครับ ก็เป็นปุ๋ยนะครับ เมื่อผสมกับแกลบมันจะทำให้โกยง่ายนะครับ ขอบคุณครับ